สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาถึงคิวของชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงครึ่งปีหลังปี หกห้า นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะใน สาม นาทีนี้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะ เพื่อเป็น guideline เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ อะไรที่มันดีก็เก็บไว้นะคะ ไม่ดีก็ไม่ต้องรับเนาะ ใบแรกนะคะ เห็นไหมใจร้อน ธาตุลม เปิดธาตุลมก็มีความเป็นตัวตนของคุณมากเลยนะคะ อัศวินถือดาบนะ อ่า ความใจร้อนเห็นไหม อันนี้ก็ดาบมาอีกแล้ว เห็นไหม เอ่อ ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะ เอ่อ อารมณ์อร่วยให้ใครเท่าไหร่นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังเห็นว่าคุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคุณจะแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบจะต้องเอาให้ได้ จะต้องทำให้เสร็จอะค่ะ จะต้องให้เรียบร้อย จะต้องจัดการให้ได้ มีปัญหาอะไรคุณต้องเคลียร์ คือ energy ของชาวธาตุลมเนี่ยนะ คุณเมถุนนะคะ มาเต็มสามใบก็คือเป็นดาบหมดเลย ก็คือเป็นธาตุของคุณเองนะคะ ก็คือว่าธาตุลมแบบลมลมแรงแบบลมพายุ คือตั้งใจจะให้เสร็จให้จบ คุณมีโครงการหรือสิ่งที่คุณอยากทำเนี่ย เหมือนกับว่าคุณต้องเอาให้จบแล้วมันจะจบจริงๆนะคะ คุณจะทำสำเร็จนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ และยังไงต่อ The Moon นะคะ ระวังนะคะ ไม่ค่อยได้พักผ่อนเนาะ กลางค่ำกลางคืน The Devil นะคะ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะ กับหนี้สินนะคะ หรือคนที่ไม่ค่อยจะหวังดีกับคุณเท่าไหร่นะคะ บางคนมาพูดให้คุณวิตกกังวลคิดมากนะคะ แทนที่คุณจะมีความสุขแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดอะมันเชื่อไม่ได้นะคะ อืม หรือว่ามีคนมาชวนให้เราไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ The Devil มาแล้วก็ก้าวไม้เท้าอันนี้ออกมาเตือนบอกว่าอ่าจริงๆคุณต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกคบคนเลือกฟังนะคะ เพราะว่า The Moon The Devil มาในสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันอาจจะยังเชื่อไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวคุณเองก็รู้ รู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองว่า อืม มันไม่น่าจะใช่อะไรประมาณนี้นะ แล้วยังไงต่อคะ Hangman เนาะ โอเค Hangman ใช่ค่ะ คิดเยอะๆนะคะ คิดก่อนทำไม่ต้องรีบนะคะ เขาบอกว่าคิดให้มากขึ้น คิดให้นานขึ้นนะคะ แล้ว เอ่อ คุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุดนะคะ Queen of Wands เนี่ยมันหมายถึงผู้หญิงที่หรือคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงเดี๋ยวเห็นไหม อ่ะ จาก The Devil มาเป็นไพ่พระเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณต้องอาศัยการคิดทบทวนอย่างมากนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอารมณ์ความแบบความใจร้อนความรีบร้อนของคุณนะฉันจะเอาจะเอาเนี่ย จนบางทีเราไม่ได้ไตร่ตรอง มีคนที่เขาไม่หวังดีกับเราเนี่ยมาชักชวนมาพูดให้เราไขว้เขวแล้วถ้าคุณไม่คิดไตร่ตรองให้ดีๆเนี่ยคุณจะพลาดนะ ไพ่ออกมาบอกว่าคิดให้เยอะๆนะคะ คิดให้มากขึ้น คิดให้นาน เพราะสิ่งที่คุณรู้อยู่แก่ใจลึกๆว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะเนี่ยคุณรู้นะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบแล้วคุณจะเดินถูกทาง